เสี่ยยะคะอยากได้กระบะยกสูงผ่อน 7,000 แต่จะเอาลูกซื้อแทนนะ หนูติดเครดิตแบล็คลิสต์
เอาลูกซื้อแทน
จัดให้หนูหน่อย ใช่แล้ว
FC เสี่ยยะ
ใช่
เหมือนเดิม คอมเมนต์ก่อน คอมเมนต์ว่า
FC เสี่ยยะ
ถูกต้องครับผมอยาก
ลูกเพิ่งจะได้2 ขวบ
โอ้ย <laughs> มันยังพัฒนาในเบ้าได้หรอกมั้งเอาดีๆเอาดีๆลูกเท่าไหร่
20
20นะครับเอาทำงานได้กี่เดือนแล้ว
6 เดือน
6 เดือนพอดีเอา6 เดือนพอดีซื้อได้ครับผม มีผ่อนอะไรมาไหมลูก
ไม่เคยเป็นหนี้เลย
ไม่เคยเป็นหนี้เลย เอาลูกซื้อแทน
ใช่
ส่วนตัวแม่ค้ำได้นะ เอาแม่มาค้ำนะหรือว่าเอาแม่มากู้ร่วมได้ ถ้าแม่ติดแบล็คลิสต์ติดเครดิตนะครับ แต่ลูกซื้อแทนได้เลย อยากได้กระบะผ่อน 7,000 เอากู้ร่วมกันกับลูกเอาคันนี้ไป
ใช่
กระบะนิสสันนาวาร่า NP 300 Black Edition หรือว่าบักคิงข้องเผือก เป็นอย่างคือว่าบักคิงข้องเผือกกับมันเป็นสีขาว มันเป็นสีขาวก็เลยเอิ่นว่าบักคิงข้องเผือกค่างวด 7,000 บาทตลอดสัญญาเสี่ยยะจัดให้ด้วยจ้ะเอามาเบิ่งของเครื่อง ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิม ออกรถจบ0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน นี่แม็กยังรอเลย ยกสูง ขับลงทงลงทา เอาไปค่า เอาไปขาย เบาะหนังรอบคันครับผมเพื่อมีลูกน้อย ลูกน้อยเงียวใส่เบาะกาวผ่าเซตได้อีหยังได้นะหน้าจงหน้าจอกล้องถอยพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทย ทุกขั้นตอนไม่ใช้เงินนะ ไม่ใช้เงินเด็ดขาด ไม่เอาเงิน ไม่เอาเงินจอง ไม่เอาอะไรทั้งนั้น เอาไปฟรีดาวน์เสี่ยยะจัดให้กระบะไลเนอร์สวยๆ คิ้วล้อหล่อๆ แม็กยางหล่อๆจ้ะมาเบิ่งเลขไมล์50,000โลเด้อเลขไมล์50,000โล อยากได้รถที่แบบว่ารถสวยรถดีๆ ให้พี่น้อง FC เอาไปทำมาหากิน บางเทือไปร้านพูดร้านพี่ย้อนว่าเฮากระติดอันนู่นเฮากระติดอันนี้สุดท้ายเขาบอกว่าพี่เครดิตพี่ไปได้แค่คันนี้แหละ พี่เอาคันนี้นะ พอไปเอารถด้วยความที่ว่าเฮาเครดิตบดีติดบดีบ่มีทางเลือกก็ไปหลงกลเขาไปเสือเขา ไปเอารถบดีรถห้างรถมั่งให้สุดท้ายขี่ออกไปขี่3 วันซ่อม3 เดือนซ่อมตั้งแต่มือรับรถจนซ่อมจนมือปล่อยรถ มันกับบ่ได้ เจริญเติบโตไปข้างหน้ามันก็ทั้งติดแบล็คลิสต์ติดนี่ติดซ้ำไปข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะเอาสิซื้อรถเลือกซื้อกับร้านดีๆ เลือกซื้อกับร้านที่เขาดูแลหลังการขายไม่จำเป็นต้องมาซื้อกับเสี่ยยะหรอกซื้อที่ไหนก็ได้เพราะแต่ว่าถ้าซื้อกับเสี่ยยะคุณก็จะได้รถดีรถสวยถูกบ่
ครับ
เห็นบอกตรงบักโดน อ้าว ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน บัตรประชาชนใบเดียว ขายแค่ 400,000 กับค่างวด 7,000 บาทตลอดสัญญา ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน FC เสี่ยยะ คอมเมนต์หน่อย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะ ขวัญใจคนจน เสี่ยยะ รูปหล่อหน้าตาดี มีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับเฟอร์รารี่ติดแก๊ส กดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยยะด้วยจ้า แก้ว